สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเครียดรุดพบอัยการนนทบุรีหลังสำนวนคดีกระติกโดนตีกลับเมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 5 เมษายน 65 ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพร้อมทีมพนักงานสอบสวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาดาราสาวที่พลัดตกเรือเสียชีวิตอย่างปริศนานำสำนวนคดีเข้าพบอัยการจังหวัดนนทบุรีโดยใช้เวลาเข้าพบประมาณชั่วโมงครึ่งก่อนจะเดินทางกลับพลตำรวจโทจิรพัฒน์กล่าวด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเพียงสั้นๆว่าเดินทางมาขอคำปรึกษาในเรื่องคดีของแตงโมนิดากับทางอัยการจังหวัดนนทบุรีก่อนขึ้นรถและเดินทางกลับทันทีการเดินทางมาของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในวันนี้เป็นเพราะหลังจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอัยการสูงสุดตีกลับสำนวนคดีที่นางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกให้การอันเป็นเท็จกับตำรวจโดยให้นำสำนวนในส่วนนี้ไปรวมกับสำนวนสืบสวนในคดีหลักที่พนักงานสอบสวนจะต้องทำสำนวนส่งฟ้องพร้อมกันทั้ง 5 คนเนื่องจากทางอัยการสูงสุดยังไม่ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดและเกรงว่าหากดำเนินการฟ้องร้องไปแล้วจะทำให้เกิดความเสียหายต่อกระบวนการยุติธรรมเนื่องจากถ้าศาลตัดสินย่อยไปแล้วและคดีนั้นมีผลกระทบต่อภาพรวมในคดีใหญ่จะทำให้ไม่สามารถแย้งหรือเปลี่ยนคำตัดสินของศาลได้ซึ่งจะทำให้กระบวนการยุติธรรมเกิดความเสียหายด้วยเหตุผลนี้ทางอัยการจึงตีกลับสำนวนของตำรวจให้กลับไปดำเนินการสอบสวนให้สิ้นกระบวนการสงสัยเสียก่อนจากนั้นจึงให้ทำสำนวนส่งยื่นฟ้องกลับมาที่อัยการจังหวัดใหม่อีกครั้งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ